Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้นะคะก็จะทำ Morning Routine ให้ทุกคนชมกันนะคะ เป็น Morning Routine ของสตรีมีครรภ์ไตรมาสสุดท้าย ซึ่งเราก็ช่วงนี้กิจวัตรประจำวันค่อนข้าง slow life มาก คือตื่นสายได้ ทำงานนิดๆหน่อยๆ ทำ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 ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พยายามดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะว่าพอเข้า สามสิบหก week แล้วมันก็เริ่มเหนื่อยขึ้นเยอะมาก เริ่มมีความกังวลอะไรมากมายขึ้นมานะคะ แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ part morning routine ให้ทุกคนชมกันนะว่า ตื่นมาเนี่ยคุณแม่ทำอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะ start the day แบบทำทำงานนะ เริ่มต้นตอนเช้าก็ด้วยน้ำเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นแก้วใหม่แล้ว ซึ่งแก้วนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วพี่ก็ต้องกินให้ได้วันละ สอง แก้วนะคะ เป็นการฝึกดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าหลังจากที่เราคลอดลูกแล้วเนี่ย เราก็ต้องให้นมใช่ไหม การดื่มน้ำก็คือสำคัญมากนะคะ จัดไปค่ะ น้ำที่ดื่มนะคะ ก็อันนี้จะเป็นน้ำหลักก็คือน้ำเปล่าเลย ส่วนกาแฟน้ำหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือมีนิดหน่อยไม่นับนะ ในสามลิตรของเราต้องเป็นน้ำเปล่าเลยนะคะ โอเค ลุกได้ละ ตื่นปุ๊บนะคะ ก็ออกกำลังกายปั๊บเลย เปลี่ยนชุดแป๊บนะจ๊ะ นี่นะคะ สามสิบหก week สวัสดีค่ะพี่ๆ อันนี้คือ สามสิบหก week แล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่า หนักพอสมควร <laughs> ครั้งที่แล้วตอน สามสิบสี่ week ไปซาว สามสิบสาม week ไปซาวก็จะประมาณ สองจุดสาม กิโลแล้วนะคะ ก็คือน้ำหนักเยอะกว่าคุณแม่ตอนที่คลอดออกมาอีก ช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่เราจะต้องบริหารร่างกายนิดนึงนะ เพราะว่าพีทเริ่มมีอาการแบบมือชา เท้าเริ่มบวมขึ้นมาแล้วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยกระฉับกระเฉงไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาโยคะง่ายๆ stretching ง่ายๆตอนเช้ากันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเล่นลูกบอลนะ เป็นลูกบอลโยคะนะคะ ตอนท้องเนี่ยพีชจะออกกำลังกายตามคุณคนนี้นะคุณเจสสิก้า ก็คือเขามีตั้งแต่แบบว่า เฮ้ย คนที่แบบเพิ่งเริ่มตั้งครรภ์ไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสนู่นไตรมาสนี่โยคงโยคะ รู้สึกได้ว่าเขาเก่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ท่าแต่ละท่าคือทำไม่ยากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน หรือว่าอะไรเงี้ยก็ลองหาอะไรเบาๆทำเนาะ อย่างน้อยยืดเส้นยืดสาย ยืดเหยียดตอนเช้านะคะ ก็จะช่วยแบบว่า blood flow ต่างๆ เพราะเรามีลูกใช่ไหม ลูกก็จะกินพื้นที่เลือดมันก็อาจจะไหลเวียนไม่ดีนะคะ ตอนนี้ก็คือ <sighs> ไปค่ะ ออกกำลังกายกัน
A little bit too intense foot and tilt her.
วันนี้เดี๋ยวมาลง Morning Skincare Routine ให้ชมกันนะคะ ก็ตัวแรก step แรกเลยเราจะใช้เป็นโทนเนอร์เลยนะคะ หลังๆมาเนี่ยติดการใช้โทนเนอร์หลังจากล้างหน้ามาก เพราะรู้สึกว่ามันให้ feel ที่แบบเหมือนผิวสะอาดไปอีกนิด แล้วรู้สึกว่าชุ่มชื้นขึ้นอีกหน่อย แล้วว่าเราลงสกินแคร์อื่นๆอะไรเงี้ยก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ พี่ใช้เป็นของ Cetaphil ตัวนี้เลยสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะ ถ้าใครอยากได้โทนเนอร์แบบผิวแพ้ง่าย แล้วก็ช่วยเรื่องของการแบบ boost ความ bright ให้ผิว smooth ขึ้นนะคะ ตัวนี้แบบน่าสนใจน่าลองมากนะคะ ชื่อว่า Brightness Refresh Toner ค่ะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่กำลังติดใจมากในช่วงนี้ เช็ดแล้วสบายผิวมาก เหมือนเป็นการบำรุงไปในตัวเลยนะ เพราะอันนี้ก็คือมีไนอาซินามายมีสารบำรุงด้วยนะคะ ชึบ เสร็จเรียบร้อย เตรียมตัวเป็นมนุษย์แม่ผู้ที่จะไม่มีเวลา แต่ว่าก็อยากดูแลตัวเอง ก็พยายามหา step ขั้นตอนอะไรที่มันแบบง่ายแล้วก็ไวนะคะ โทนเนอร์เสร็จปุ๊บพี่ก็จะตามด้วยมอยเจอไรเซอร์เลย อย่างช่วงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าไตรมาสสุดท้ายแล้ว หรือแบบฮอร์โมนกำลังพุ่งกำลังปี๊ดนะคะ ก็รู้สึกว่าหน้ามันจะมีความแห้งง่ายขึ้น แล้วก็มีความแบบมันมัน T-zone แต่ว่าช่วงอื่นแห้งก็คือผิวผสมงงไปหมดเลยนะคะ ก็จะเน้นเป็นแบบมอยเจอไรเซอร์เป็นหลัก เราก็จะใช้เป็นตัว Cetaphil เหมือนกันนะคะ อันนี้คือ Cetaphil Moisturizing Lotion นะคะ สำหรับคนผิวผสมผิวมันนะคะ แต่ว่าอยากได้ความชุ่มชื้นเนี่ย ตัวนี้ก็คือจะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เหมาะมาก คือเนื้อโลชั่นเขาจะเบาอ่ะทุกคน มันไม่หนักแล้วมันก็ไม่เหนียวด้วยนะคะ พอทาไปแล้วอะผิวชุ่มชื้นเลย แล้วก็ตบๆๆนิดนึงนะคะ เขาก็จะซึมให้ความรู้สึกว่าชุ่มชื้นยาวนานทั้งวัน แต่หน้าไม่เมือกไม่ไหลนะคะ ตัวนี้นะคะมีทั้ง sunflower oil avocado oil glycerin panthenol แล้วก็ niacinamide นะคะ ก็เป็นการให้ความชุ่มชื้นแล้วก็บำรุงผิวไปด้วยเลย ตัวนี้นะคะเขาก็ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่าย แล้วเขาก็มีแบบ dermatologist test นะคะ ก็คือผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังผู้เชี่ยวชาญเนาะ คืออย่างคุณแม่เนี่ยก็ถ้ากังวลจะใช้อะไรแล้วแบบเอ้ยมันจะแรงไปมันจะอันตรายกับแม่กับท้องกับลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือตัวนี้สามารถใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ขอแนะนำเพิ่มสำหรับคุณแม่ที่แบบผิวแห้งมากๆนะคะ หรือว่ากลางคืนเราอยากได้อะไรที่แบบชุ่มชื้นจัดหนักจัดเต็ม ก็จะเป็นตัว Cetaphil Moisturizing Cream ได้เลยนะคะ เนื้อเขาก็จะมีความแบบเข้มข้นมากกว่า เน้นทาตอนกลางคืนเหมือนพีแบบตอนกลางคืนนอนแอร์ฉ่ำแอร์เย็นมากใช่ไหมตื่นมาก็คือหน้ามันจะได้แบบไม่แห้งด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือเคลือบผิวดีมากเลยนะคะ ทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยค่ะ บอกแล้วว่า step เราง่ายจริง โทนเนอร์ โลชั่นบำรุง แล้วก็ตามด้วยกันแดดนะคะ ก็จะใช้เป็นของ Cetaphil หมดเลยแล้วกันนะ เพราะสำหรับคนที่แบบผิวแพ้ง่ายแล้วไม่รู้จะใช้อะไร หรือว่าคนท้องแบบพีอยากจะใช้อะไรที่มันอ่อนโยนนะคะ ตัวนี้ก็คืออ่อนโยนคุณแม่สามารถใช้ได้เช่นกันนะ ตัวนี้คือ Cetaphil ยู วี เอ ยู วี บี Defense เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกนะคะ ตัวนี้เป็นกันแดดสำหรับคนที่ต้องการความชุ่มชื้นนิดนึงนะคะ เนื้อเขาก็จะมีทั้งวิตามิน อี แล้วก็มีทั้งกลีเซอรีนเลย กันแดดนะจ๊ะ เป็นครีมกันแดดที่ช่วยป้องกันริ้วรอยก่อนวัยด้วยนะคะ เพราะเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก แล้วก็มีการปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ อีกด้วย ที่สำคัญก็คือเนื้อแบบเกลี่ยง่ายบอกกับแบบวันเบาๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือมันจะไม่เป็นคราบขาวนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะคะ บำรุงผิวช่วงเช้าก็จะเป็นอะไรที่สั้นๆง่ายๆประมาณนี้เลยนะคะ แต่งหน้าแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวกินข้าวเช้าเสร็จปุ๊บจะมีนัดประชุม meeting Zoom สำหรับวิตามินนะคะ พี่กินให้อยู่สี่อย่างนะคะ ก็คือโฟลิก โอบิมิน ธาตุเหล็ก แล้วก็แคลเซียมนะคะ ซึ่งตอนเช้าอ่ะพีชจะกินเป็นแค่ธาตุเหล็กอย่างเดียว เพราะว่าธาตุเหล็กเขาไม่ให้กินพร้อมกับแคลเซียมนะคะ แล้วก็จะกินธาตุเหล็กเป็นมื้อเช้า ส่วนมื้อเย็นเราก็จะกินเป็นพวกที่เหลือทั้งหมดนะคะนี่ มื้อเช้าของคุณแม่นะคะ ก็จะเป็นบะจ่าง อุ้ย นี่นะคะ บะบะจ่างสักสิ นี่บะจ่างนะคะ จากแม่จอยให้มานะคะ ก็ไม่รู้จะกินอะไรแบบไม่ต้องคิดก่อนเลย ตอนเช้าคือกินไปก่อนเลย แล้วก็จะมีเป็นมัทฉะเอสเปรสโซ่นะคะ เป็นมัทฉะนมโอ๊ต แล้วก็เป็นเอสเปรสโซ่ช็อตหนึ่งช็อต คุณแม่ตั้งครรภ์ให้ นมทานกาแฟได้นะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกมันต้องจำกัดปริมาณคาเฟอีนนะ ก็คือไม่เกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ แล้วก็ถ้าให้นมอยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบ ไม่ใช่ตรงรอบที่เราให้นมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบกินกาแฟแล้วก็ให้นมลูกไปด้วย ซึ่งมันก็จะมีผลอาจจะมีผลทางแบบออกมาทางน้ำนมนะคะ แต่พี่ก็จะกิน บะจ่างก่อนเลยหิวมาก อืม ก่อนทำงานนะคะ ช่วงนี้พี่ก็จะเริ่มจัดของเบบีแล้วนะว่าอะไรยังไงผ้าเพื่ออะไรก็เตรียมเอาออกมาซักนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าของเขาที่จะไปโรงพยาบาล อันนี้จะเป็นของน้องเลย ซึ่งพี่ก็เก็บมาแล้วนิดหน่อยนะ มีน้อง น้องแรคคูนตัวนี้นะคะ แรคคูนอวกาศ ร็อกเก็ต ร็อกเก็ตจะไปกับเราด้วยนะคะ ไปที่โรงพยาบาล แล้วก็มีของใช้คือแบบแพมพงแพมเพิร์สอะไรอย่างเงี้ย พี่จะบอกเลยว่าพีทไม่ได้เตรียมเยอะนะคะ นั่นก็คือเพื่อนให้มาหนึ่งลัง newborn ของฟรีแล้วชอบค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกผ้าต่างๆนะคะ ซึ่งจะเตรียมไปไม่เยอะมาก ก็จะมีแบบผ้าพาดไหล่เอาไว้เวลาอุ้มลูกนะ แล้วก็มีผ้าห่อตัวนะคะ ผ้าอ้อม ผ้าห่อตัว ผ้าอ้อม ผ้าเช็ดหน้าอะไรเงี้ย คือจะเตรียมไปอย่างละแค่ประมาณสองเซตเท่านั้นเอง เพราะว่าเราไปโรงพยาบาลเอกชนด้วย คือเขาก็จะไม่ได้ ต้อง request อะไรมากมาย คือเขาก็จะมีให้เราอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวส่วนของคุณแม่เนี่ยก็จะมีพวกอุปกรณ์ให้นม ปั๊มนม แล้วก็อาจจะเป็นแบบของใช้กระจุกกระจิกนิดหน่อย ซึ่งอันนั้นอ่ะ เดี๋ยวเตรียมวันเดียวก็เสร็จนะคะ สำหรับของคุณแม่ เดี๋ยวของคุณลูกอันเนี้ยก็จะจัดเซตแล้วก็เอาไป ใส่ไว้ในนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปใส่ในกระเป๋าใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอันนี้ ไว้ติดรถนะคะค่ะ กลับว่าเป็น baby on board แล้วนะ น่ารักมาก เตรียมเท่านี้เสร็จเรียบร้อย ก็ติดตามชมกันได้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวน้องใกล้มากๆแล้วยังไงพี่ๆจะได้เห็นหน้าน้องกันแน่ๆนะคะ ติดตามคุณแม่มาตั้งแต่สมัยแต่งหน้ามหาลัยจนตอนนี้มีลูกเป็นของตัวเองแล้ว ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันค่ะ บ๊ายบาย